Welcome to PREPHIM Channel
Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีค่ะกับพบกับพุงกระบองค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้เรามาทำเพลงคอนที่เราก็เพิ่งทำไป ตอนแรกว่าจะเว้นไปสักพักแล้วค่อยทำไม่ได้ ในเพจคือคนขอแบบแน่นมาก
เพลงอะไรครับ
เพลงพ่อมึงสิ พ่อมึงสิของ PARADIGM นะคะ
ใช่
feat กับ Liberate P ชมชุมเกษียณ Repaze T-BIGGEST GSUS2 แล้วก็ One Four รอบนี้มี T Big กับ GSUS2 มาด้วยนะคะ 2 3 4 5
อันนี้เหมือนแบบเป็นโปรเจกต์แบบ All Star รวมดารา
โอเคทุกคนเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยดีกว่านะคะทุกคนแบบว่าเป็นเพลงน่าจะ soft ๆป่ะอะไร
พ่อมึงสิอย่างเงี้ยเหรอ พ่อมึงสิครับอย่างเงี้ยเหรอ
พ่อมึงสิคะ
ซอฟพ่อมึงสิครับ
เนี่ย soft แล้วโอเคทุกคนเราไปฟังกันเลยค่ะ
โอ้นี่ตลาดโล่งเลย น่าจะโล่งทุกที่ครับตอนนี้
ปิดชั่วคราว
ช่วงนี้กูร้อนว่ากูว่าไม่ใช่ที่อากาศวัคซีนมึงคุณภาพแต่มีแค่ธาตุไอสัตว์แค่อากาศกูว่าพวกมึงมาทำหน้าที่มาเป็นก็แค่เป็นกาฝากกูเหมือนจะเห็นว่าเศรษฐกิจมันดีแต่ว่ากูตาฝาดแม่งบอกไปพร้อมบาททำไมกูเห็นแค่พร้อมเพย์คนป่วยแม่งล้นโรงพยาบาลคนตาดำๆทำไมมึงพร้อมเทพวกมึงมาทำจนเละเลยยำกูเลยจะบอกพวกมึงสักข้อหนึ่งมึงบอกรัฐบาลที่ดีที่สุดคือรัฐบาลนี้ไปบอกพ่อมึง
ราษฎร อ๋อข้างล่างที่เขามีเนื้อเพลง
คนไม่สนอะไรจิตใจมึงโคตรจะส้นตีนมึงเป็นมนุษย์หรือ DNA มึงมีตัวเหี้ยอยู่ในยีนไม่บริหารคอยแต่จะหาเงินทอนภาษีเอามากินมึงห่วง
อืม
เงินทอนภาษี
อะไรชีวิตคนไทยหรือผลกำไรจากวัคซีนมึงยอมรับความผิดไม่ได้มึงบอกมึงจะไม่พ่ายมึงสู้อยู่กับใครมึงตอบกูทีคำถาม
อันนี้จริงนะ
จริง
ง่ายๆบนกองซากศพของคนในชาติมึงบอกว่าไพ่เอาเรือดำน้ำให้พ่อมึงแดกไม่แน่มันอาจจะลด
มึงสู้กับใคร
โอ
ก็แค่ผู้ให้ญ่เฮียเด็กมันถึงไม่ไหวบังคับให้คนเคารพไม่เพ้อจริงๆคงทำไม่ได้
อืม
อำนาจบังคับบัญชามาใช้ข้างนอกกูว่าไม่ใช่อดีตมึงอาจจะพอใจที่หลงตัวเองอยู่ในค่ายไม่สนชีวิตมนุษย์มึงเหมือนกับพูดมาจุดติอำนาจที่มีมันลวงตาพูดอีกก็ถูกอีกหน้ากากมึงหนาจัดไม่รู้กี่ครั้งที่ถูกฉีกแม้ปิดทองหลังพระไปปิดหลังพ่อ
พยายามปีนขึ้นมาจากหลุมความจนใช้เงินเป็นบันไดทั้งที่รู้ไม่มั่นคงเพราะถ้าตัวกูแม่นโดนผึกได้เงินมันจนไม่สามารถที่จะขยับเพราะที่จะฉุดเราจมคนข้างบนเห็นแล้วดิ้นเราทนแต่เขาเลือกที่จะไม่ยื่นปล่อยเราทุกข์เราทมยืนยิ้มเยาะเย้ยหยันทำทรงที่เห็นพวกเราพยายามจะหนีเอาจากระบบวิ่งออกจากกรอบวังวนคุยข้างบนกินไว้สบายใจสมมติเราไม่กินเลือกกินเนื้อกันเองกัดแย่งกันเพื่อเศษอาหารแม่งโยนเศษพวกให้เราสำนึกยำเกงมึงจะ
ชอบ
อืม
ยอมถอยไปตามกรรมตามเวรหรือมึงจะร่วมสู้ไปกับกูสู้ไปพังมันเบรกมึงไม่ต้องตอบแต่จงแสดงให้ดูแล้วมันลุยกับกู It's time to change.
กูพร้อมพลีเพื่อ
It's time to change
นักดนตรีรุ่นน้องเพื่อปากท้องในวันที่มันไม่มีผู้นำ
อ้าวแต่อันนี้ไม่จบด้วยพ่อมึงสิ
นี่
ทำให้มึงเดือดร้อนแถมยังฟ้องว่าพวกเราไม่ดีห้ามศิลปินเรียกร้องเพราะเสียงสะท้อนพวกกูคงจะก้องดีคืนความสุขให้พี่น้องเพลงที่มึงร้องแม่งน่าสมเพชดีความอัปยศที่ประเทศมีไหลมึงไม่ยศแม่งทุเรศดีพร้อมกันกระทำที่บัดซบด้านที่มึงควรไปรบไม่มีวันทำประเทศดีกู
อืม เอ้ย
ชอบแบบนี้จังเลย
ร้องตะโกนแบบไม่ยอมตายยอมที่ทุกอย่างสิ่งที่กูมีเพื่อรอวันที่มึงได้ชิบหายและผู้นำทั้งหลายพวกมึงต้องไปตายดีจำไว้ว่าคนกลางคืนไม่ได้ทำให้พ่อมึงตายความสุขที่อยากได้คืนไม่ใช่ปล่อยให้พวกกูตาย
อืม อืม
กูอยากเต้นกินรำกินเพื่อให้พ่อแม่สบายขอให้พ่อมึงตายก่อนที่ศิลปะของพวกกูกำลังจะตาย
เฮ้ยคนลุกคันนี้
พวกมึงโยนความหวังเล่นเหมือนกับลูก
นะ
จีซัสจีซัส
ข่างในระหว่างที่โยนหลายคนลงจากตึกสูงชันโยนคืนวันใครบางคนให้ความเดียวได้โยนความตายลงจากคานพร้อมกับเชือกแขวนคอโยนคนทิ้งไว้ให้รอข้างสะพานลอยโยนประชาชนให้คอยตากฝนโยนหนทางลอดกองทิ้งเอาไว้กลางถนนโยนทุกๆเหตุผลเอาไว้ข้างทางเอาแต่โยนให้ประชาชนไม่ยอมรับผิดเอาแต่โยนให้กูอดทนไม่ยอมรับฟังข้อตำหนิเอาแต่โยนเอาแต่โยนเอาแต่โยนเอาแต่นี่คือเสียงตะโกนเนี่ยมึงลองโยนให้พ่อมึงสิ
โห คือแม่งไม่สนอะไรแล้วอะ อืม
Yeah พ่อมึงเซพ่อมึงเซพ่อมึงเซถ้ายังไม่รู้ตัวกูจะพ่อมึงเด้
เน่
นี่อันนี้มันโหดมาอย่างโหดอะ
คนตายกันทุกวันนี้เลยของมึงเนี่ยพ่อมึงเซพ่อมึงเซพ่อมึงเซยิ้มแย้มกันละกันยิ้มกับพ่อมึงเซนะจ้าจ้ากับพ่อมึงเด้
เออ
น่าจะมองสิ
กราบเงียบไปกับพ่อมึงเซงอมากทำไมไม่เงียบเอ้ยคนตายหาเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยทำควยอะไรกันอยู่พวกเลยขึ้นไอ้เหี้ยกลับคำแม่งทุกวันเลยเนี่ยลิ้นพริกลิ้นเปีย
เออ
เฮียนี่โคตรใช่
กัดกินพวกมึงกัดเก่งเด็กมึงพวกมึงหัดเบ่งกดเกณฑ์พวกมึงปรับเก่งประชาชนพวกมึงจับเก่งพวกกูไม่มีหรอกสมัครคารวะแจกมึงด้วยคนถ้ามึงอยากจะปะทะถ้ากูออกตายสักยังได้คารวะคนตายข้างถนนผู้มาได้ชัยชนะจับเด็กจับนักร้องนักแสดงกองบัตรกองที่นั่งกองคะแนนเปลี่ยนกฎเอาพอคือสแตนมึงไม่เอาแต่พวกมึงมึงไม่เอาหรอกผู้แทนพอมึงเซพอมึงเซพอมึงเซแต่ก็ได้ทั้งวัดได้มึงบอกมึงเซไม่ถนัดอยู่กับพ่อมึงเด้ลาออกได้ละมังเพ่พนังงอเราจะตะกมอบอกให้พอแล้วทำไมไม่พอกูไม่ไหวแล้วกูจะไม่รอพอมึงเซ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 
จริง เออ ดี แน่น โอ้ย
เงียบเงียบกริบ
อ๋อเป็นชุดทหารมาแกเนี่ยคน เชื่อความในใจเป็นหมื่นล้านคำจริงๆของพวกเราเนี่ยนะ ไม่ใช่ความในใจอะเราอยากด่าตลอดเวลาจริงๆ จบไปแล้วนะคะทุกคน
แน่นๆจุกๆไปนะครับ
โอเคปะฟังความคิดเห็นของเราใน recap นะคะทุกคนพ่อมเซ่พ่อมเซ่พ่อมเซ่